ในการแข่งขันกีฬาองค์ประกอบทุกอย่างมีบทบาทมีความสำคัญอย่างมาก ความแตกต่างเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถจะชี้ผลแพ้ชนะได้ครับ ผมปันครับ ธนกร ศศะยานันท์ครับ เป็นนักกายภาพบำบัดครับบางกอกกลาสครับ แล้วก็ทีมชาติไทยนะครับ ทั้งฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลครับ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือคนทั่วไปเนี่ยยังไม่พบว่ามีวิธีการไหนนะครับที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายได้ดีเท่ากับการนอนหลับที่นอนเนี่ยครับเราจะต้องใช้เวลากับมัน ถ้าจะต้องตัดสินใจเลือกเลือกให้ดีที่สุด เราสามารถที่จะไปทดลองตัวไหนที่มันเหมาะสมกับร่างกายของเราจริงๆ เพื่อให้ แปด ชั่วโมงในการนอนหลับของเราเนี่ยมันตอบโจทย์กับสุขภาพมากที่สุดครับ เราจะมาดูเรื่องของวิธี mattress fitting รวมไปถึงเรื่องของ pillow fitting อย่างแรกที่ต้องดูก็คือสรีระของผู้ที่จะนอนครับ คุณแมทนี่ก็รูปร่างสันทัดน้ำหนักตัวก็มาตรฐานชายไทย ดูจะโค้งเยอะนิดนึงคือตั้งแต่หลังส่วนกลางขึ้นไป หมอนที่นอนเนี่ยความหนาใช้ได้ จุดที่จะมีแรงกดค่อนข้างเยอะน่าจะเป็นหัวไหล่ นอนแล้วหายใจค่อนข้างแรง อาจจะมีแรงกดบริเวณซี่โครงค่อนข้างเยอะทำให้ทรวงอกขยายได้ไม่เต็มที่ ในท่านอนหงายถือว่าโอเคนะครับในกระดูกสันหลังอยู่ในแนวค่อนข้างตรง ก็ถือว่านอนได้ แต่มันมีที่นอนที่ตอบโจทย์กับสรีระของคุณแมทมากกว่านี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับที่นอนรุ่น เอ็ม ทรี นะครับ ในท่านอนตะแคงนะครับ ในส่วนของหลังส่วนล่างหลังส่วนกลางเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ แนวตรงเลยนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือหายใจค่อนข้างสบายขึ้นแล้วนะครับ ซี่โครงเนี่ยมันไม่โดนกดมาก หมอนเนี่ยดูเหมือนกับว่ามันจะสูงไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนหมอนดู ที่อยากจะให้ลองเปลี่ยนจะเป็นรุ่นเกรเซีย เป็นหมอนที่สามารถจะระบายอากาศได้ดี แล้วก็มีความนุ่มนะครับ พอเปลี่ยนหมอนนะครับ แนวของคอนะครับ แล้วก็กระดูกสันหลังส่วนบนจะเป็นแนวเดียวกันกับกระดูกสันหลังส่วนล่างเลย คุณซิลเนี่ยรูปร่างค่อนข้างใหญ่น้ำหนักตัวเยอะนิดนึงแล้วก็จะมีส่วนโค้งส่วนเว้าในท่านอนหงายเราจะเห็นว่าตรงสะโพกเนี่ยจมถ้าเกิดดูตรงหลังเนี่ยมันก็จะมีช่องนิดนึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณซิลนอนแล้วจะรู้สึกปวดบริเวณนี้เพราะตรงนี้มันมีความโค้งความแอนในท่านอนตะแคงจะเห็นว่าหัวไหล่เนี่ยก็จะมีการกดค่อนข้างเยอะอันนี้อาจจะหายใจลำบากนิดนึงการกระจายน้ำหนักอาจจะไม่เพียงพอสำหรับตัวของคุณซิลคนน้ำหนักเยอะเนี่ยและที่นอนนุ่มความสามารถในการที่จะรองรับน้ำหนักจะไม่สามารถจะทรงให้แนวกระดูกสันหลังอยู่ในแนวตรงได้ถ้าเกิดว่าที่นอนแข็งเลยนะครับสามารถจะรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีปัญหาก็คือมันจะไม่เข้ารูปเหมือนอย่างของคุณซิลเนี่ยโอเคนอนได้แต่ส่วนโค้งนะครับมันจะไม่ถูกรองรับก็อาจจะทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายเวลานอนปวดเวลาที่ตื่นขึ้นมามันมีที่นอนที่เหมาะสมกับสรีระของคุณซิลมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็มาอยู่กับที่นอนที่น่าจะตอบโจทย์กับสรีระของคุณซีนะครับถ้าดูด้วยการกะระยะเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเรื่องของสะโพกจมค่อนข้างดีนะครับหลังนี่คือแนบกับที่นอนเลยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ในท่านอนหงายแล้วในท่านอนตะแคงนะครับแนวกระดูกสันหลังนี่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับหมอนนี่อาจจะดูสูงไปนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนหมอนกันเป็นหมอน Bedgear รุ่น เอ็ม วัน นะครับความสูงอยู่ที่เบอร์หนึ่งอันนี้น่าจะเหมาะสมกับความกว้างของหัวไหล่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือแนวของกระดูกสันหลังคอ ตรงขึ้นนะครับเป็นแนวเดียวกันกับกระดูกสันหลังทั้งหมดเลยทำให้เรื่องของการกระจายน้ำหนักเนี่ยสมดุลมากขึ้นนะครับ ของผู้หญิงนะครับจะมีโค้งเว้านะครับมากกว่าผู้ชายค่อนข้างเยอะนะครับนอนแบบนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคแนวกระดูกสันหลังค่อนข้างตรงส่วนที่นูนขึ้นมาอย่างไหล่กับสะโพกเนี่ยก็จะดูว่ามีแรงกดค่อนข้างเยอะนะครับจะเห็นว่าหลังส่วนล่างจนถึงตรงกลางเนี่ยก็ยังอยู่ในแนวตรงค่อนข้างดีจากตรงกลางขึ้นมาถึงคอเนี่ยมันจะเชิดขึ้นไปนิดหนึ่งมีแรงกดที่หัวไหล่ค่อนข้างเยอะนอนหลับได้แต่มีอาการปวดไหล่สุภาพสตรีนะครับที่มีส่วนโค้งส่วนเว้าเยอะนะครับท่านอนไหล่นี่เป็นท่าที่ช่องว่างบริเวณหลังค่อนข้างเยอะซึ่งนอนได้แต่มันจะเมื่อยนิดนึงมันมีที่นอนที่ตอบโจทย์กับสรีระของเราเดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาอยู่ที่ที่นอนที่น่าจะตอบโจทย์กับสรีระของน้ำนะครับท่านี้ถือว่าผ่านหลังมันจะไม่แอนเพราะว่ามันนูนขึ้นมาเนี่ยก็จะ support ด้วยที่นอนใช่ไหมครับอันนี้จะเห็นว่าไหล่ต่างกันแล้วก็ในกระดูกสันหลังนะครับตั้งแต่ตรงเอวขึ้นมาถึงคอเนี่ยค่อนข้างตรงเลยแต่ว่ามันติดตรงหมอนนิดนึงรุ่นที่อยากจะแนะนำก็คือนี่เลย เอ็ม วัน เอ็กซ์ นะครับตัวหมอนเนี่ยครับมันจะมีความโค้งบริเวณนี้อยู่ซึ่งอยากจะให้หัวไหล่ครับเข้ามาถึงตรงนี้เลยครับจุดที่มีโค้งมีเว้าก็ได้รับการ support ตลอดแนวเลยนะครับลักษณะของการหายใจก็ดูสบายขึ้นเรื่องของการทำ pillow fitting mattress fitting เนี่ยนะครับไหนๆจะซื้อที่นอนทั้งทีแล้วนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอยากให้ทุกๆคนเนี่ยมีประสบการณ์กับการเลือกที่นอนและหมอนแบบที่มันเหมาะกับร่างกายของเราจริงๆเพื่อคุณภาพการนอนที่ยอดเยี่ยมครับ